สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นายชาลีอินทรวิจิตร และท่านผู้หญิงอิสราบุรณศิริ ณ เมรุวัดธาตุทอง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดธาตุทองเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานเพลิงศพนายชาลีอินทรวิจิตร ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ผู้ประพันธ์คำร้อง ผู้กำกับภาพยนตร์ ณ เมรุหน้าวัดธาตุทอง นายชาลีอินทรวิจิตรเดิมชื่อนายสง่าลือประเสริฐ เกิดวันที่ หก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก บิดาและมารดา ชื่อนายหลี และนางเงาะลือประเสริฐ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอำนวยศิลป์ และโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นแรก แผนกการเดินรถ นายชาลีเป็นผู้ชื่นชอบในบทเพลงและคำประพันธ์ ประกอบกับเป็นคนช่างสังเกต และมีทักษะความรู้ภาษาไทยที่ดีจึงทำให้มีผลงานประพันธ์คำร้องเพลงเกือบพันเพลง ส่วนใหญ่เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมอาทิ เพลงสดุดีมหาราชา แสนแสบ ท่าฉลอม มนรักดอกคำใต้ และเรือนแพ บทเพลงที่ได้รับรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำได้แก่ เพลงอาลัยรัก น้ำตานกขมิ้น และสตรีหมายเลขศูนย์ นอกจากประพันธ์เพลงแล้ว ยังเคยเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ดังหลายเรื่อง และได้รับรางวัลมากมาย ทั้งรางวัลตุ๊กตาทอง พระสุรัสวดี รางวัลสุพรรณหงส์ และรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ผู้ประพันธ์คำร้อง ผู้กำกับภาพยนตร์ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งถือเป็นบุคคลเดียวของประเทศที่ได้รับเกียรติสองด้าน นายชาลีอินทรวิจิตรถึงแก่กรรมด้วยชราภาพ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบแปด ปี ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงอิสราบุรณศิริ ณ เมรุหลังวัดธาตุทอง ท่านผู้หญิงอิสราบุรณศิริเกิดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บิดาและมารดาคือหลวงชาญภูเบศรและนางนาตยาสถาปิตานนท์ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินี และคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านการทำงานเป็นคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจแห่งเอเชียและตะวันออกไกล เป็นคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิก เป็นกรรมการบริหารมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นเหรัญญิกมูลนิธิกองทุนการกุศล สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นอกจากนี้ยังเป็นกรรมการราชินีมูลนิธิและที่ปรึกษาสถาบันราชานุกูล ท่านผู้หญิงอิสราเป็นที่เคารพยกย่องและเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในด้านการทำงานและการดำเนินชีวิต เป็นผู้ยึดมั่นในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับพลตรีประถมบุรณศิริ อดีตรองเลขาธิการพระราชวัง และอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ท่านผู้หญิงอิสราบุรณศิริถึงแก่อนิจกรรมด้วยชราภาพเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปหินจุยเจีย กับทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และพระอธิธาตุหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน วัดเกศรศรีละคุณ หรือวัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธนวราชบพิตร ทรงกราบ ทรงศีล จากนั้นทรงสงพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ พระอธิธาตุหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน แล้วทรงบรรจุในพระกลันและพระอบ พระราชทานแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เชิญไปประดิษฐานที่บุษบกดอกบัว ต่อจากนั้นทรงพระสุหร่ายพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปหินจุยเจีย ซึ่งประดิษฐานที่บุษบกดอกบัว สำหรับพระพุทธรูปทองคำที่อัญเชิญประดิษฐานบนยอดพระเจดีย์สร้างขึ้นตามปฏิปทาของหลวงปู่อุ่นล่าทิติธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแก้วชุมพล อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ที่ปรารถนาอาจารยบูชา องค์ศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบูชาคุณ พ่อแม่ ครูอาจารย์ หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน จึงนำพาคณะศิษยานุศิษย์บริจาคทองคำและเงินสมทบทุนสร้างพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนักสุทธิ ห้าสิบจุดห้า กิโลกรัม ส่วนพระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปหินจุยเจีย คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้น โดยพระพุทธรูปเงินสร้างจากเงินค่าความบริสุทธิ์ร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้า น้ำหนักสุทธิ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม พระพุทธรูปพิงโกสร้างจากทองคำบริสุทธิ์ร้อยละ สี่สิบสอง และพระพุทธรูปหินจุยเจียสร้างจากหินควอตซ์เกรดดีที่สุดน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งพระพุทธรูปทั้งสี่องค์ดังกล่าวเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ในส่วนพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุได้รับประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งพระกรันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอบทองคำบรรจุพระอรหันตธาตุ พระอบทองคำลายดอกบัวบรรจุอัฐิธาตุของหลวงตาพระมหาบัว และเครื่องสูงอื่นๆอาทิ ต้นโพเงิน โพทอง ต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันบริจาคทองคำและมอบหมายให้วิทยาลัยช่างทองหลวงศาลายาจังหวัดนครปฐมจัดสร้างเครื่องสูงเพื่ออัญเชิญประดิษฐานบนยอดพระเจดีย์ที่ระดับความสูง สามสิบสาม เมตร ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน โดยพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะล้านช้างผสมผสานกับศิลปะยุคกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาในถิ่นอีสานที่ยังคงดำรงอย่างมั่นคงและเจริญรุ่งเรือง ทั้งยังเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคณะทำงานทุกภาคส่วนที่มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องด้วยพลังศรัทธาอย่างแรงกล้าที่มีต่อหลวงตาพระมหาบัวและพระพุทธศาสนา ซึ่งสามารถเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ ชาติ แผ่นดิน ประชาชน จะโอบเอื้อเกื้อกูลหนุนนำอยู่ภายใต้ผืนแผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน ในการนี้ทรงเปิดนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์จัดแสดงนิทรรศการจำนวน หก ห้อง ได้แก่ ห้องที่หนึ่ง ธรรมของพระพุทธเจ้า สายทางของวัตตวนะ มีกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง พระพุทธเจ้าทรงค้นพบทางอันหลุดพ้นจากอำนาจทั้งปวง สู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน ได้แก่ทางสายกลาง ห้องที่สอง จากกตัญญู มีสัจจะ สู่ร่มกาสาวพัส เป็นเรื่องการดำเนินชีวิตของหลวงตามหาบัว ตั้งแต่กำเนิดจนถึงออกบวช แสดงถึงความมุ่งมั่น ขยัน กตัญญูรู้คุณบิดามารดา ห้องที่สามจากปริยัติมุ่งมั่นเพียรพยายามสู่การปฏิบัติ การมุ่งปฏิบัติของหลวงตาพระมหาบัวในภาคปริยัติภาคปฏิบัติและภาคปฏิเวทตั้งแต่หลวงปู่มั่นละสังขารหลวงตาพระมหาบัวได้ออกปฏิบัติจนบรรลุธรรมในพรรษาที่สิบหก ห้องที่สี่ เมตตาอบรมสั่งสอนโดยหลวงตาพระมหาบัวสร้างวัดป่าบ้านตาดเพื่อเป็นสมรภูมิของพระสงฆ์และฆราวาสเข้มงวดพระธรรมวินัยมีผู้เลื่อมใสศรัทธาทั่วทุกสารทิศ ห้องที่ห้าบารมีหลวงตาช่วยชาติความเมตตาของหลวงตาพระมหาบัวช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในทุกด้านและริเริ่มโครงการผ้าป่าช่วยชาติครั้งเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ระดมทองคำจากผู้มีจิตกุศลเข้าคลังหลวงค้ำจุนฐานะการเงินของประเทศ ห้องที่หกละสังขารพุทธบริษัทสี่สามัคคีบูชาแสดงเรื่องราวเมื่อหลวงตาพระมหาบัวละสังขารคณะศิษยานุศิษย์ร่วมแรงร่วมใจสละทรัพย์สร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่หลวงตาพระมหาบัว ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้แทนกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกจังหวัดอุดรธานีเฝ้าถวายผ้าขิดไหมลายสายทานนาคเชียงรวงย้อมดอกบัวแดงแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีออกแบบตามจินตนาการคนรุ่นใหม่จากความเชื่อและความศรัทธาผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมของจังหวัดอุดรธานีนำต้นแบบลายจากหมอนขิดโบราณลายหน้าต่างประตูโบสถ์ลายหน้าบันโบสถ์ และเฝ้าถวายผ้าลายขิดสายทานน้ำพระทัยสายใยภูมิปัญญาชาวอุดรธานีและผ้าไหมลายบัวสวรรค์ย้อมดอกบัวแดงและสายบัวแดงแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ซึ่งผ้าลายขิดสายทานน้ำพระทัยสายใยภูมิปัญญาชาวอุดรธานีเป็นผ้าไหมที่รวบรวมลายขิดที่มีในแต่ละอำเภอของจังหวัดอุดรธานีออกแบบเป็นลายน้ำไหลเปรียบดั่งสายทานน้ำพระทัยที่มีต่อชาวอุดรธานี ส่วนผ้าขิดไหมลายบัวสวรรค์ย้อมดอกบัวแดงและสายบัวแดงออกแบบจากลายบัวสวรรค์เป็นดอกไม้มงคลทางพระพุทธศาสนาผสมผสานกับลายไทยหน้าต่างโบสถ์ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีและคณะได้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทุกโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะโครงการด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดารห่างไกลอยู่ตามชายขอบของประเทศเพื่อช่วยสร้างคนดีสู่สังคม โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีให้การต้อนรับ จังหวัดราชบุรีมีโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาหกแห่งประกอบด้วยโรงเรียนศิลป์แร่สยามโรงเรียนบ้านตะโกล่างโรงเรียนกลุ่มนักข่าวหญิงสองบ้านบ่อหวีโรงเรียนรุจิรพัฒน์โรงเรียนบ้านโป่งกระทิงบนและโรงเรียนบ้านบึงสันติมโนประชาสรรค์ โรงเรียนทั้งหกแห่งติดชายแดนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาจึงมีนักเรียนหลายกลุ่มชาติพันธุ์และขาดโอกาสทางการศึกษา โดยทางจังหวัดราชบุรีได้ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องเช่นโครงการพัฒนาความยั่งยืนโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดราชบุรีภายใต้โครงการหลักตามแผนพัฒนาจังหวัดราชบุรีโครงการราชบุรีวิถีพอเพียงที่ยั่งยืน โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทด้านการศึกษาแก่ผู้บริหารและครูโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดราชบุรีให้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการเรียนการสอนปลูกฝังนักเรียนในด้านความเป็นไทยทั้งวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามและการอยู่อาศัยร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านตามหลักมนุษยธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะกับกลุ่มก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานธวัชชัยธินกรกำลังพลที่รับบาดเจ็บจากเหตุหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ได้จัดกำลังพลสนับสนุนหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมนราธิวาสเข้าบังคับใช้กฎหมายณบ้านไม่มีเลขที่ที่บ้านบางโงระนะหมู่ห้าตำบลมะรือเบอร์ตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส และปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานธวัชชัยและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ดิฉันชลพร ณพินทากรสวัสดีค่ะ